ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาใส่ พวกแครอทเข้าไปแล้วเนี่ย เจ้าเชื้อไฟมันกระจายออกมานอกกองไฟแบบนี้ นี่เห็นไหมครับ เนี่ยคือปัญหาใหญ่ของลุงเอกเลยนะครับ ทุกคน แต่ปัญหานี้จะหมดไปนะครับ เพียงแค่ทุกคนนะครับ สร้างที่กั้นเนี่ยฮะกั้นเชื้อเพลิงเอาไว้ นี่ไง สร้างกั้นไว้ให้หมดเลย เสียงมันกวนมาเดี๋ยวอาจจะต้องไปอัดเสียงใหม่ นะ พี่ชื่ออะไรครับใน Roblox เอคอม01ฮะ แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราไปอัดเสียงเพิ่มแล้วกัน เอาเล่นไปด้วยมันก็ต้องอัดคลิปไปด้วยป่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัว เราก็อย่าปล่อยให้ช่วงเวลา <laughs> มันแบบสูญเปล่านะ ไปอัดคลิปยุ่งคลิปแยกนี่ไง
แอคคอม01
เอกคอมไม่ใช่แอคคอม สิริก็อ่านมั่วตัว นี่ฮะ เราก็ประมาณนี้ ใช้กี่อัน เสร็จแล้วก็เอาอันที่เหลือนี่ฮะ ใส่เข้าซอกนี้เลยนะทุกคนนะนี่ แบบนี้ ใส่แบบนี้ นี่ แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าซอกนี้นะทุกคนนะ ใส่เข้าไป แบบนี้เลย เดี๋ยวปัญหาเชื้อไฟมันจะหมดไป นี่แบบนี้เลยทุกคน แล้วก็อีกอันนึงฮะ เราจะเอาใส่แบบนี้เลย ใส่แบบนี้เลย ติดตามลุงแล้วขอบคุณครับ เดี๋ยวลุงไปกดติดตามครับ นี่ใส่แบบนี้ใส่แบบนี้ 3 2 1โอเค แล้วก็อีกอันนึง อีกอันนึง ว่าไงครับ น้องไม่ต้องถาม ว่าไงลูก ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ ฝากกดติดตามช่องลุงเอกด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ แก้ปัญหาเชื้อไฟกระจายออกมานอกกองไฟนะ นี่ฮะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ แบบนี้ โอเค ใส่เข้าไป แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะทุกคนฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกนะครับว่า มันจะดีแค่ไหนนะฮะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วมาดูกัน ติดตามงับครับผม เดี๋ยวลุงไปกดติดตามกลับนะลูกนะ ขอบคุณมากเลยครับ น้องคนไหนที่กดติดตามแล้วเนี่ย ไปฮะ เราก็จะเอาเก็บแครอทไปใส่ นี่24 อัน เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่าหลังจากเราสร้างไอ้เจ้านี่ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะฮะ มาดูกันทุกคน นี่ฮะ เอามันปลิ้นขึ้นข้างบนนะทุกคนฮะ มันปลิ้นขึ้นข้างบน แต่ปัญหานี้นะทุกคนนะ
เกินไป2,000แล้ว
ปัญหานี้แก้ง่ายๆนะครับ โดยการเก็บเชื้อไฟมา1อัน แล้วก็ให้ทุก